พอใจนวัตกรรมแบบนี้ซึ่งช่วยให้ดิฉันดูอ่อนเยาว์ช่วยให้ย้อนวัยดิฉันลงไปในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี่แทบจะเรียกได้ว่าดิฉันนี่อ่อนเยาว์ที่สุดนะคะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อสุคนจันทราวงอายุ73ปีอาชีพข้าราชการบำนาญอดีตเลขานุก,การอธิบดีกรมศุลกากรค่ะดิฉันก็มีปัญหาสุขภาพตามวัยของดิฉันนี่แหละค่ะตามวัยคนอายุ73เช่น นอนไม่ห,หลับปกติเปคนชอบขับรถก็จะขับรถสั้นลงเหนื่อยง่ายขึ้นดิฉันอยากดูแลตัวเองนะคะเมื่อมีปัญหาก็อยากดูแลตัวเองดิฉันก็มาทราบจากน้องสาวของดิฉันเองนี่แหละคะ่ะซึ่งใช้นวัตกรรมวัฒนชีวาช่วยดูแลสุขภาพเขาดูแข็งแรงดูสุขภาพดีดูอ่อนเยาว์ เลือกแม้กระทั่งอาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่จะเข้าปากดิฉนันต้องไต่ตรองแล้วนะคะว่าดิฉนันพอใจเมื่อดิฉนันพอใจดิฉันก็ได้เข้ากลุ่มนวัตกรรมวัฒนาชีวาก็ตอบโจทย์ดิฉนันเลยดิฉนันขับรถได้ยาวขึ้นแข็งแรงขึ้นกระปี้กระเป๋าขึ้นนอนหลับสบายขึ้นน้ำหนักตัวก็ไม่เพิ่มจริงๆแล้วต้องบอกว่าดิฉนันเป็นภูมิแพ้ทางตานะคะ ตาดิฉันก็ดีขึ้นค่ะพอใจนวัตกรรมแบบนี้ซึ่งช่วยให้ดิฉันดูอ่อนเยาว์ช่วยให้ย้อนวัยดิฉันลงไปในกลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นนี่แทบจะเรียกได้ว่าดิฉันนี่อ่อนเยาว์ที่สุดนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทั้งนวัตกรรมวัฒนาชีวาทั้งผู้แนะนำทั้งน้องสาวที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้นะคะ วันที่ดิฉันแข็งแรงขึ้นวันที่ดิฉันดูอ่อนเยาว์ขึ้นวันที่ดิฉันสวยงามขึ้นต้องบอกงนีดีไหมคะค่ะสำหรับคุณหนุ่ยเนี่ยนะคะมีปัญหาสุขภาพตามมาแน่นอนเพราอายุเยอะแล้วโรคทั้งหลายก็จะเริ่มตามมาให้เห็นชัดมากขึ้นคุณหน่่ยก็เห็นถึงตัวนวัตกรรมวัฒนาชีวาว่า เกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างเทโลเมียได้เทโลเมียนี้ก็เป็นจุดที่สําคัญเลยในร่างกายเราในขณะเดีวยวกันคุณหนุ่ยนี่ยังมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคภูมิแพ้ที่ตานะคะตาจะค่อนข้างแห้งเทโลเมียนี้พออายุเยอะขึ้นก็จะสั้นลงไปตามธรรมชาติแน่นอนคุณหนุ่ย70กว่าแล้วเทโลเมียย่อมสั้นลง นะคะเพราะฉะนั้นพอเข้าใจถึงประเด็นตรงนี้ของเทโลเมียร์แล้วแล้วทราบมาว่านวัตกรรมวัฒนาชีวาของเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้นะคะคุณหนุ่ยก็ลองใช้ดูนานประมาณ3เดือนปกติเธอเป็นคนที่ใช้อะไรค่อนข้างยากอยู่เป็นคนช่างเลือกโดยเฉพาะเรื่องที่อะไรจะต้องกินเข้าไปบริโภคเข้าไปนะคะแต่คุณหนุ่ยเนี่ยมั่นใจในตัวนวัตกรรมวัฒนาชีวาก็ลองทานดู ไม่อ่อนเพลียงง่ายๆแล้วสามารถมีกิจวัตรประจำวันทำได้ทั้งวันเลยถึงแม้จะอายุ70กว่าแล้วแล้วที่สำคัญก็คือได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบมากๆก็คือการขับรถโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องตาแห้งเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอะไรที่คุณหนุ่ยประทับใจมากนะคะรู้สึกพอใจกับผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ทานไปแล้วนาน3เดือนนะคะ